ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับผนึกคริสตัลฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็หลายๆคนคงถามมานะครับเนาะว่าตัวละครลิงจะมาแจกหรือเปล่านะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนรับตัวละครหมอคงฟรีๆด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของ skin ปืนถาวรฟรีๆนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนสามารถรับได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเข้ามาดูคลิปนี้นะครับเนาะเป็นสายฟรีไม่พลาดแน่นอนนะครับน้องๆเพราะว่าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับได้ของฟรีแน่นอนนะครับน้องๆแล้วก็ก่อนที่จะไปรับของฟรีๆนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่นะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาแจกเพชรให้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่นะครับคลิปนี้มีแจกแน่นอนนะครับเนาะก็คือขั้นแรกเลยนะครับน้องๆก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับเนาะขั้นที่สองนะครับก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะแล้วขั้นที่สองนะครับก็เป็นการดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็มีคนดูนะครับถึง หมื่น คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของเพชรห้าร้อยสิบเพชรหรือว่าบัตรการีน่ามูลค่าสองร้อยบาทนี่นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของตัวละครเอลองอีกหนึ่งตัวนะครับเนาะถ้าใครอยากได้นะครับเข้ามาแล้วก็ทำตามกติกานิดนึงนะครับแต่อย่าลืมนะครับน้องๆก็คืออย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี หรือว่าชื่อเฟซตัวเองไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับเนาะพี่จะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่อยากได้ตัวละครจากพี่นะครับเนาะพี่ก็มีแจกเหมือนกันนะครับน้องๆมามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับว่าในเร็วๆนี้นะครับเนาะจะมีการแจกผนึกคริสตัลนะครับแต่วันนี้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเล่นเซิร์ฟนอกนะครับเนาะหรือว่าเล่นเซิร์ฟลาตินนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะสามารถรับได้แล้วนะครับน้องๆก็คือเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่เข้ารับให้ดูเลยดีกว่านะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นผนึกคริสตัลตัวนี้เลยนะครับน้องๆที่แบบว่าสามารถรับได้วันเดียวเท่านั้นนะครับเนาะก็เป็นวันนี้เท่านั้นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะเล่นเซิร์ฟลาตินนะครับก็ฝากกันด้วยละกันวันนี้เข้าไปรับผนึกคริสตัลได้เลยนะครับเนาะแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับใครที่แบบว่าเล่นเซิร์ฟอินโดนะครับน้องๆพี่ก็ดีใจด้วยเหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟอินโดวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็เซิร์ฟไทยของเราก็มีแจกเหมือนกันนะครับน้องๆก็เป็นประมาณกลางเดือนนี้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ผนึกคริสตัลตัวนี้นะครับเนาะเซิร์ฟเราก็มีแจกเหมือนกันนะครับน้องๆแต่เป็นกลางเดือนนะครับเนาะแต่ถ้าอยากได้วันนี้นะครับน้องๆก็สามารถไปรับเซิร์ฟลาตินได้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือรับได้ทุกคนยกเซิร์ฟพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเป็นกิจกรรมเซิร์ฟนอกนะครับเนาะแต่ถ้าอยากรับในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องๆก็คือกลางเดือนนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ชุดแร่ๆอยากได้ชุดเท่ๆนะครับเนาะก็สามารถเข้าไปรับกันได้เลยนะครับน้องๆวันนี้เซิร์ฟลาตินหรือว่าเซิร์ฟนอกแจกแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็อัปเดตเข้าเซิร์ฟอินโดด้วยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับ มาเดี๋ยวพี่รับให้ดูเลยดีกว่านะครับเนาะว่าสามารถรับได้จริงๆรับได้ยกเซิร์ฟนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะรับให้ดูกันสดๆตรงนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากเข้าไปรับนะครับเนาะก็ขอกันมาได้เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ทำคลิปสอนให้เข้าไปรับแบบนี้เลยแล้วกันนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะกดรับมาได้แบบนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะสามารถรับผนึกคริสตัลได้หนึ่งก้อนนะครับน้องๆเราก็สามารถแลกซุดได้เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะเข้าไปแลกซุดให้ดูเลยแล้วกันนะครับน้องๆว่าสามารถแลกได้จริงๆนะครับเนาะสำหรับรับมาแล้วนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะส่วนซุดก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องๆก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ายังไม่เข้าใจนะครับเนาะว่าหินก้อนนี้สามารถแลกอะไรได้นะครับน้องๆก็แบบนี้เลยนะครับเนาะสามารถแลกซุดได้เป็นสิบ สิบซุดเลยนะครับน้องๆแต่เราได้หนึ่งซุดเท่านั้นนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็สามารถเลือกแลกได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็สามารถแลกได้ตามนี้เลยนะครับน้องๆรับมาแล้วก็แลกได้แบบนี้เลยนะครับเนาะก็จัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะแลกหนึ่งชุดละกันนะครับเดี๋ยวพี่ขอเลือกดูก่อนละกันนะครับเนาะว่านี่นะครับน้องๆว่าพี่จะแลกชุดไหนดีนะครับเนาะเพราะว่ามันมีเยอะมากเลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆโอ้โหชุดนี้ก็เท่นะครับน้องๆก็คือพี่แลกชุดนี้ละกันนะครับเนาะแบบนี้เลยนะครับน้องๆได้มาแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือได้จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้าไทยด้วยนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องๆก็คือตัวละครหมอโคงนะครับเนาะวันนี้นะครับเนาะก็สามารถเข้าไปรับในเซิร์ฟบราซิลได้แล้วนะครับใครที่เล่นเซิร์ฟบราซิลนะครับก็สามารถเข้าไปรับได้แล้วนะครับเนาะก็คือในนี้นะครับจะมีทางด้านของท่าทางฟรีๆนะครับเนาะบัตร อี โอ ฟรีๆนะครับแล้วก็มีการ์ด Booyah ด้วยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของกล่องตัวละครนะครับน้องๆก็คือในนั้นนะครับเนาะจะมีหมอคงในนั้นด้วยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะสุดมากๆเลยแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืนถาวรด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเล่นเซิร์ฟบราซิลวันนี้นะครับน้องๆก็สามารถเข้าไปรับกันได้เลยนะครับก็แบบนี้เลยนะครับเนาะก็สุดมากๆเลยนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ปืน เอ ดับเบิลยู นะครับเนาะที่สามารถรับได้ฟรีๆแล้วก็จะมีทางด้านของ เอ็ม หกสิบ นะครับเนาะที่รับได้ฟรีๆด้วยนะครับน้องๆก็รับได้ถาวรเลยนะครับเนาะก็เป็น skin ปืนถาวรเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับส่วนภารกิจก็ทำไม่ยากเลยนะครับน้องๆก็คือ login เข้ามาแล้วก็รับได้เลยนะครับเนาะก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือแบบว่าตอนนี้ยังเป็นกิจกรรมตัวอย่างนะครับน้องๆวันที่รับได้จริงๆนะครับเนาะก็เป็นวันที่หกนะครับน้องๆที่แบบว่าสามารถรับได้จริงๆนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้นะครับก็สามารถไปเล่นเซิร์ฟบราซิลได้เลยนะครับน้องๆเพราะว่าเขาจะแจก skin ปืนถาวรด้วยนะครับหรือว่าใครที่เล่นอยู่แล้วนะครับเนาะก็ดีใจด้วยละกันนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมของเซิร์ฟบราซิลนั่นเองครับ แล้วก็กลับมาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรากันบ้างนะครับเนาะมาดูกันนะครับว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรามีอะไรมาแจกบ้างนะครับน้องๆก็คืออย่างที่พี่เห็นเลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวแรกก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็คือเป็นกิจกรรม top up นะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกสัตว์เลี้ยงฟรีๆนะครับเพียงแต่เราเติมเพชรครบเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็รับสัตว์เลี้ยงตัวนี้ไปแบบฟรีๆเลยนะครับน้องๆก็สามารถรับได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะสำหรับสายเติมเท่านั้นนะครับน้องๆก็คือรับได้ฟรีๆนะครับเนาะสำหรับสายฟรีนะครับก็ต้องได้เติมเพชรนะครับถึงจะได้นี่นะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับถ้าใครอยากได้นะครับเนาะก็บอกพี่ได้เลยนะครับน้องๆส่วน skill ของมันนะครับก็คือแบบว่าวงบีบนะครับน้องๆก็คือมันจะเพิ่มเลือดให้นะครับเนาะพี่มองว่า skill ของมันไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์ลงใต้วิดีโอเลยนะครับเนาะว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้จำเป็นนะครับน้องๆแต่ที่สำคัญนะครับเนาะใครที่เล่นนอกหมอกนะครับน้องๆก็คือดูเหมือนว่าจะจำเป็นอยู่นะครับเนาะกับสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับน้องๆเพราะว่ามันบวกเลือดให้นั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้สัตว์เลี้ยงตัวนี้ไปเล่นนอกหมอกนะครับน้องๆก็สามารถไปเล่นได้เลยนะครับหรือว่าซื้อได้เลยนะครับเนาะเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับเนาะแต่ถ้าเติมครบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับก็รับ skin ด้วยนะครับน้องๆก็เป็น skin ตัวนี้เลยนะครับเนาะเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มนะครับน้องๆแล้วก็มีสีสันสวยงามมากนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆส่วนสีสันของมันนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับถ้าเติมครบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็รับแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็สุดจัดๆเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เนี่ยนะครับน้องๆก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะกระต่ายน้อยตัวนี้นะครับน้องๆเหมาะสำหรับการเล่นนอกหมอกนี่นะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆ skin ที่สามนะครับเนาะ skin ตัวนี้นะครับน้องๆก็คือโหดจัดๆเลยนะครับเนาะก็คือเติมสองร้อยเก้าสิบเก้าหรือว่าสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับน้องๆก็คือประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนนะครับก็คงอยากได้แน่นอนนะครับเนาะถ้าอยากได้ครบจบในทีเดียวเลยนะครับน้องๆก็คือเติมไปได้เลยนะครับเนาะสามร้อยเก้าสิบเก้าเลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับน้องๆเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะวันนี้นะครับน้องๆสามารถเติมได้แล้วนะครับเนาะเพราะว่าเป็นกิจกรรม top up นะครับน้องๆจ้าอัปเดตเข้ามาสามวันเท่านั้นนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้สัตว์เลี้ยงฟรีๆนะครับเนาะวันนี้เซิร์ฟเราก็มีขายเลยนะครับน้องๆหรือว่ามีแจกเลยนะครับเนาะก็เป็นไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มาสอนรับผนึกคริสตัลฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็สอนรับตัวละครลิงฟรีๆด้วยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตัวละครฟรีๆนะครับเนาะก็เข้าไปเล่นเซิร์ฟบราซิลได้เลยนะครับอยากได้ผนึกคริสตัลฟรีๆนะครับเนาะก็สามารถเข้าไปเล่นเซิร์ฟลาตินได้เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้อันไหนอยู่แล้วนะครับน้องๆก็คือหรือว่าเล่นเซิร์ฟไหนอยู่แล้วนะครับเนาะก็สามารถเข้าไปรับได้เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับส่วนเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องๆวันนี้มีแต่กิจกรรมสัตว์เลี้ยงนะครับเนาะส่วนกิจกรรมตัวอื่นยังไม่มีนะครับน้องๆวันไหนมีของฟรีอัปเดตเข้ามานะครับเนาะพี่จะรีบมารายงานทันทีเลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเป็น เอฟ ซี คนใหม่นะครับเนาะ ที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับเนาะก็ฝากกดติดตามหน่อยละกันแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะปุ่มกดกระดิ่งอยู่ข้างๆกันเลยนะครับหันไปกดกระดิ่งนิดนึงนะครับน้องๆเพื่อว่ามันจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปที่พี่อัพลงไปหรือว่าพี่แจกโค้ดพี่แจกตัวละครนะครับเนาะจะได้แจ้งเตือนให้นะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับใครที่แบบว่าเป็น เอฟ ซี คนใหม่นะครับน้องยังไม่ได้กดติดตามนะครับแล้วก็สำหรับ เอฟ ซี คนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับน้องยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคลิปนี้ขอสักห้าร้อยไลค์ก็พอนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะครับเนาะพี่ก็จะมาแจกเพชรด้วยนะครับน้องๆถ้าใครอยากได้เพชรจากพี่นะครับเนาะก็ทำตามกติกานิดนึงส่วนกติกาพี่จะบอกไว้ใต้คอมเมนต์นะครับน้องๆก็ลงไปดูกันได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับว่าเป็นยังไงอะไรยังไงหรือว่าคลิปแบบไหนนะครับน้องๆบ๊ายบาย